สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเดี่ยวมางานแต่งเด้อ มางานแต่งจ้า งานแต่งลูกเพื่อน มากันเพียบ <laughs> ไม่ได้แต่งตัวงามหรอกเนาะ เอาที่เฮาสบายใจ
เอานี่ละวะ ที่เราโทรเอาอะเนาะ
เออ นี่แม่เจ้าภาพกับเจ้าสาวค่ะ เบิ่งหลานสาวข้อย เบิ่งงามแท้พี่น้องป้องปาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งจะมาถึงเหรอ
เพิ่งมาถึง เฮ้ย คิดฮอด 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 อันนี้บ่เจ้าสาว
จ้า
งามแต่ว่าเจ้าสาวนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่เจ้าสาวนี่ งามบ่ สวัสดีค่ะ คุณเอพี่แอร์ย่างเข้าไปเมื่อกี้นี้
เต้ อันนี้
ไม่ได้มา มันรถไม่มี รถพี่พัง นี่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอันนี้ เดี๋ยวเฮาจั่งใส่ซองเนาะ น้ำโมคนสวย นี่งานพี่น้อง งานเลี้ยงตอนเย็น งานเลี้ยงตอนกลางคืนเด้อ นี่เด้อ มีนักร้องดนตรีด้วย โอ้ย ดนตรีเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว คือจัดให้นางไทยได้ปะจ๊ะ ป้าสาวเป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ป้าสาวเก่งขนาดเลยพี่น้อง กับข้าวทยอยมาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ทยอยมา กับข้าวเราก็จะมี ลาบหมู ปลากระพงตัวใหญ่ๆ จ้า ฝีมือป้าสาวใช่ไหม ฝีมือป้าสาวใช่ไหม
ខោទៀតមកសបាយអត់ចាបានសបាយរំស្រាទាំងអស់គ្នាចាទៅទៀតខ្ញុំឲ្យមកក្លាហានមកដោះអាវខ្ញុំចាព្រោះក្តៅពេកចង់ដោះអាវចាចាក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដ៏ជ្រាលជ្រៅសម្រាប់កូនប្រុសកូនក្រមុំលោកប៉ាអ្នកម៉ាក់ដែលជឿជាក់ចាលើដំណើរការនៃក្រុមចាអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូន បងបងប្រុសប្រុសទៅរៀនធំសម្រាប់ចាឃើញយកនឹងអូនទៀត
เลย ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ให้เจ้าบ่าวเป็นคนขอบคุณแขกผู้มีเกียรติก่อน เชิญครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณเยอะๆขอบคุณเยอะๆ
ขอบคุณครับแขกที่มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมงานผมในวันนี้ครับ
พูดกัมพูชาด้วย
และก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายด้วยครับ
เจ๊สาวเจ๊สาวด้วย
แล้วก็
มาเด้อโป้งเด้อปิดกากระโปงลาดปิดเด้อ
พี่น้อง ทั้ง สองฝ่ายด้วยครับแล้วก็
หันมาหายไปไหนหมดแล้ววะ
เพชร มาร่วมงานผมในวันนี้
ผัวก็ไม่ได้สงสารเมียเลย
ทุกๆคน
เมียเบรกกล้องผัวตักกินตักกิน
ขอขอบคุณ และก็ที่ขาดไม่ได้ ก็ ป้าสาวกับพี่แนนที่มาช่วยงานผมในวันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นถึง งานจบ ผมต้องขอขอบ
ปาเทโรดา
พลัง
จ้าเขาว่าเขารักมาก จ้าเลยจะสาวอ่ะรักจะเบาไหม
ผู้หญิง
รักเยอะไหม
รักต้องให้รางวัลรักต้องให้รางวัลรักต้องให้รางวัล
จ้า ถ้ารักกันจริง ต้องจุ๊บปากให้พี่น้องดูตอนนี้เลยจ้า
รักต้องให้รางวัลหอมแก้ม รักต้องให้รางวัล เอาทางนี้
จ้า
นะฮะ
เดี๋ยวคุณตาไปนะหนึ่งสองสามโอเค จ้า
ไม่อันนี้เมื่อกี้ผู้ชายหอมผู้หญิง ผู้หญิงยังไม่รักเขาอ่ะ
จ้า
ทำไง
จ้าตอนนี้เรื่องผู้หญิงจ้าโอเคค่ะมาโอนรองจ้า หนึ่งปี ไปโอ้โห จ้า
จากนั้นให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายได้ขอบคุณแขกหน่อยได้กล่าวหน่อย
โตมันล่ะ
น้องไปเลยให้ใครก่อนก็ได้
โตมึงมาแน่
นะ
แล้วมันที่ตายมือ